คำว่าความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสได้นะครับเมื่อพูดถึงคำว่าความดี ทุกคนอยากทำความดีนะครับถ้าพูดถึงจะทำดีเนี่ยรู้สึกว่าทำยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อทำความดีแล้วเรามีความสุขผมถือว่าการทำความดีเราได้รับผลตอบแทนทันทีเมื่อทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ไม่ต้องไปเรียกร้องไปถามหาผลประโยชน์ตอบแทนจากความดีเพราะว่าเมื่อได้ทำแล้วเรามีความสุขทันทีครับ
สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการแทนคุณแผ่นดินวันนี้ ยังคงนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแบบอย่างของการทำความดีที่ทรงคุณค่าของคนดี ผู้ที่มีความคิดริเริ่มมีมุมมองนอกกรอบ จนนำมาซึ่งการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ ปลูกฝังจิตสำนึก และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่มีประชากรประมาณ 8,000 คนกว่า 3,000 ครัวเรือน อาชีพหลักของคนที่นี่คือเลี้ยงหมู และวันนี้ค่ะ เราจะมาติดตามค้นหาเรื่องราวของหญิงแกร่งหัวใจเหล็กท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่นี่ และขณะเดียวกันเธอเป็นผู้ที่ประสบกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ จนหมดตัวเป็นหนี้เป็นสิน และเธอก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นมาได้ อีกทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคจนมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวันนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า เธอสามารถที่จะฝ่าฟันผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไร เธอทำอะไรให้กับชุมชน จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนตำบลท่าข้ามค่ะ คุณป้าสมพูนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะป้าสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
<laughs> กำลังเลี้ยงหมูอยู่เลยนะคะ
<laughs> เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูจะเลอะหน่อยนะ
<laughs> วันนี้บุกมาถึงเล้าหมูเลย
อ๋ออ๋อเชิญค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วป้าเลี้ยงคนเดียวหมดเลยเหรอคะเนี่ย
อ๋อเลี้ยงได้มันไม่มากจนเกินไป
อ๋อค่ะ ตรงนี้เป็นพวกแม่พันธุ์
จ้ะ แม่พันธุ์แม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์แล้วนั่นก็พอเขามีลูกเราก็
โอ้โหไง
ขึ้นไปอยู่อนุบาล
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ก็คือแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเอง
ตรงนู้นมีอีก
โอ้ยงี้คุณป้าแข็งแรงน่าดู
มี ก็พอทำได้ทำไหวยังทำไหว
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
65ค่ะ
ค่ะโอ้แต่ก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยหนูเห็นว่าคุณป้านี่เจอวิกฤตเยอะทีเดียว
ค่ะ ใช่โอ้โหช่วงวิกฤตนี่เครียดมากเลยนะว่าหมูมันราคามันตกซะจนแบบ ลูกหมูขายก็ไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
เราเลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะมีแต่ขาดทุนขาดทุนเราก็ต้องขายแต่นี้เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีเนี่ยเราเป็นกลุ่มสตรีเนี่ยเราจะต้องมีอะไรที่ ดีมากโดดเด่นมากก็เลยไปปรึกษา ที่พัฒนาชุมชนบอกจะอยากไปแปรรูปอาหาร เราส่งหมูไปเนี่ยเขาจะได้แปรรูปอาหารได้เขาส่งวิทยากรมา
อืม ค่ะ อ๋อก่อนที่จะมาถึงตรงนั้นเนี่ยคุณป้าถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเลยกับวิกฤตเลยตอนนั้นคุณป้ามีหมูกี่ตัว
มีหนี้มีสินใช่ สมัยนั้นมีก็ประมาณสักร้อยขึ้นร้อยขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็ สองที่ก็ประมาณ200เราไม่มีล้าวคอกอยู่แล้วเราก็เลี้ยงไป
อืม
เลี้ยงไปไม่เป็นไรเพราะอาชีพที่นี่เป็นอาชีพที่แบบนี้เนี่ย
ยังไงป้าก็สู้
ไรนาไม่ได้ทำ สู้สู้
กับการเลี้ยงหมูไปเรื่อยๆสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย <laughs> ใจบางทีคิดอยากจะเลิก <coughs> คนอื่นเขาก็ไม่เลิกเราก็เอานะ
<laughs> แล้วคุณป้าเลี้ยงหมูมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ40 ปีสมัยแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เราโตขึ้นมาจำความได้ก็เห็นแม่เลี้ยง3
ค่ะ
ตัว 4 ตัวเลี้ยงเป็นคอกดินจมโคลนอยู่นั่นน่ะ
อืมค่ะ
เห็นแต่ลูกในตาตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาสมัยก่อน
แบบสมัยก่อนนะ ค่ะ
แล้วก็เลยก็ตอนนี้ก็เป็นแบบเนี้ยยาป้องกันโรคก็ต้องใส่นะแล้วก็จะต้องมีหมอนะ
อา ค่ะ อา
มาคุม
แหมหนูนึกว่าคุณป้าฉีดยาเอง <chuckles> ตอนหมูเองด้วย
ไหม ตอนหมูเอง เนี่ยจะเป็นคนตอนหมูแล้วก็ไปตอนให้ชาวบ้านด้วยนะ
โอ้ อ้าวเหรอคะ
แต่ตอนนี้จะหยุดเพราะทุกคนตอนได้หมดแล้วเราจะสอนเขาว่าตอนยังไงยังไงครึ่งชั่วโมงเนี่ย20
ค่ะ อ๋อ
ตัว
โอ้โฮ
20 ตัวได้สบายมาก
สบายเลย
สบายมาก
ไม่ต้อง
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ไป จ้างใครต่อใครแล้ว
ไม่ต้อง
ป้าคะแล้วหมูพวกนี้เนี่ยมันอายุเท่าไรแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ก็เป็นปีแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแก่มากเราก็จะขายไปแล้วก็เอา
อา
มาใหม่มาเสริม
ค่ะ
เพราะขายอย่างเดียว
ดุไหมเนี่ยป้า
ไม่ดุไม่ดุมันจะตกใจตอนที่เราตบมันแค่นั้นมันไม่ดุไม่ดุ ไม่ดุเราก็เจนกับมันนะแต่พ่อหมูเนี่ยมันอาจจะดุนิดหน่อย
อา ค่ะ
เนี่ยมันไม่ต้องกลัวไม่กัดมันตกใจมันจะร้องเนี่ยไม่เป็นไร
โอ๊ย หนูก็ตกใจนะป้า <chuckles>
นะ ได้เนี่ยเลี้ยงหมูมันไม่ใช่หมูหมูนะ
เอ
<laughs> ไม่ใช่หมูหมูไม่เหนื่อย
อ ทำยังไงให้หนูลองได้มั่งอะ
อ๋ออยากลองได้เลยได้เลยลองดู
อีกหน่อยหนูจะได้มาเลี้ยงหมูแข่งกับป้าแล้วนะ
ใช่ <laughs> ได้เลยได้เลยยินดีจะสอนวิชาให้เลี้ยงหมู
ป้าคะแล้วพอเราเลี้ยงมันเสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งไปเลยทั้งวัน
เสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราล้างคอกเสร็จแล้วเราก็ไปทำงานของเรา
อ๋อก็คือที่ป้าบอกว่ามีแปรรูปด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีแปรรูปอาหารเอาเนื้อเนี่ยไปแปรรูปอาหารแล้วแต่เราจะทำหมูแดดเดียวกุนเชียงหมูหยองแหนมเหนิมทำได้หมด
อืม ก็ทำได้หมด
แล้วก็ยังไปสอนให้กลุ่มสตรีต่างตำบลด้วยนะ
แต่ก่อนป้าไปสอนคนอื่นเดี๋ยวป้าต้องทำให้หนูดูก่อนนะ
โอ้ได้ได้ได้
สอนหนูด้วย <chuckles>
เดี๋ยวจะพาไปดูไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> คู่ชีพคู่ชีพ
อา
เกาะให้ดีนะ
ซิ่งโลด
ไปโลดเลย
คุณป้าคะเลี้ยงหมูเสร็จแล้วมาป้าบอกจะพามาดูแปรรูปที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ที่นี่แปรรูป
อืม
จากเนื้อสุกร
ค่ะเป็นอะไรบ้าง
ก็มีตอนนี้กุนเชียงอย่างเดียวที่ตรงนี้ที่ทำ
เดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ย ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพาไป
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ที่นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณประโยชน์ที่คุณป้าสมพูนมีส่วนมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะผลักดันให้เกิดเป็นอาชีพมีรายได้และเป็นสินค้าประจำตำบลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
มือขนม
มาแล้วค่ะคุณป้า
เดี๋ยวจ้าอ้าวเชิญค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังทำอะไรขั้นตอน
กุนเชียงไงคะขั้นตอนก็คือหมูเนื้อแดง
ค่ะ
ปนมันนิดหน่อย
อื
แล้วก็น้ำตาลทรายขาว
ม ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นแดงๆนี่สีผสมอาหารชั้นเลิศไม่ใช่ดินประสิวแล้วก็มีเกลืออย่างอื่นไม่ต้อง
ค่ะ อ๋อฉะนั้น
ชัวร์
ที่นี่คืออาหารที่ทานได้ทั้งหมดอย่างปลอดภัย
ทานได้แต่ตอนนี้ยังทานไม่ได้นะเดี๋ยวต้องมีวิธีอบใช่
<laughs> เดี๋ยวคุณป้าวางแผนมาทำตรงนี้เนี่ยเริ่มมายังไง
ก็เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 44 เกิดวิกฤต
ค่ะ
หมูถูกมาก
อืม
ถูกมากๆเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรก็
อืม
ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะเขาก็เดือดร้อน
ค่ะ
เราเองก็เดือดร้อนเพราะเราเลี้ยงหมู
ค่ะ
ผลที่สุดเราคิดขึ้นมาก็เลยไปปรึกษาพัฒนาชุมชนเพราะเราเป็นกลุ่มสตรีอยู่แล้ว
ค่ะ
พัฒนาชุมชนก็ส่งวิทยากรมาสอน
อื
ให้เราทำ
ม ค่ะ
แปรรูปอาหารเช่นกุนเชียง หมูแดดเดียวหมูแผ่น แล้วก็ แหนม
อ่า
หมูหยอง
ค่ะ
แล้วก็ที่ได้วิชาที่ดีที่สุดก็คือกุนเชียงนี่
ที่บอกว่าเป็นตัว
เรียกตัวยืนเลย
เป็นสินค้าประจำตำบลท่าข้ามเลย
ใช่ตำบลท่าข้ามมีอย.เรียบร้อย
แล้วคุณป้าชักชวนกันมาทำยังไงเนี่ย
ก็จากกลุ่มสตรีเนี่ยก็ไปอบรมกันที่ก็ไปยืมสถานที่ที่วัดนักบุญเปโตร
ค่ะ อืม
ทีแรกครั้งแรกก็ไม่ได้เรื่องเลย
ค่ะ
ดีมั่งเสียมั่งดีมั่งเสียมั่งครั้งที่สองเกือบจะดี
อ่า ค่ะ
ครั้งที่สามก็นี่ไงดีที่สุด
อ๋อว่าแต่ว่าตอนมาทำตรงนี้มันยากขนาดไหนในการที่มาเริ่มลงมือทำกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากว่าจะมาถึงขั้นตอนที่3ที่ว่าเป็นสินค้าที่ดีเนี่ย
โอ้โห มัน ก็ลำบากนะหนี้สินก็เยอะแยะนะมีหนี้มีสินกันทั้งนั้นคนยืนทำนี่ก็มีหนี้มีสินเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยทำเนี่ยเป็นอาชีพที่หลักดีที่สุด
ทุกวันนี้ก็เลยถือว่า
ดีที่สุด
ตัวเนี้ยช่วยปลดหนี้
ตัวยืนใช่ปลดหนี้ได้
ว่าการชักจูงคนอื่นมาร่วมมือกันเนี่ยมันยากไหมคะที่จะมารวมกลุ่มกันแล้วช่วยกันทำจนเป็นสินค้า
ใช่ ยาก ยากยากยาก ยากกว่าจะเข้าใจก็บอกเขาว่าเรามาทำเนี้ยเราทำไปก่อนเริ่มต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีวันดีบ้าง ค่อยๆโน้มน้าวมาว่านี่นะเธอก็เลี้ยงหมูญาติเธอก็เลี้ยงหมู หมูมันจะได้เบาบางลงไปบ้าง
อืม ค่ะ
จะได้ช่วยเราได้บ้าง
อ่า
ผลที่สุดก็ช่วยได้
ค่ะแล้วคุณป้าเนี่ย คิดยังไงถึงต้องมาสอนคนอื่นให้ทำเป็นด้วย
ก็อยากให้เขามีอาชีพ ให้เขามีความรู้ในด้านแปรรูปอาหารเพราะว่าอยู่ตำบลท่าข้ามเลี้ยงหมู 80% แล้วเราไปสอนเขาเนี่ยนะที่เราไปสอนเขาอีกทีเนี่ยเราต้องมีจิตอาสาจริงๆ เราเสร็จจากงานบ้านอย่างเราเลี้ยงหมูเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
เราทำภารกิจในบ้านเราเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องรู้ว่าวันนี้เราไปทำอะไร
ฉะนั้นทุกอย่างนี่คือการที่จะต้องช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
ในชุมชน
แล้วคนที่นี่จะเป็นคนขยันมันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายนะ
ค่ะ
ถ้าเรามีจิตที่จะทำนะ
แล้วทำอย่างนี้ท้อไหมป้า
ไม่เคยท้อเลย
คือมองว่ายังไงมันก็เกิดรายได้ขึ้นมาทุกวันทุกวัน
ใช่ใช่
วันหนึ่งนี่จะได้สักกี่โลคะถ้าทำเต็มที่
เนี่ย300-400 โล
อืม
500 โล
ค่ะต่อวัน
งวดหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทำไปแล้วก็ต้องทำต่อทำต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าหยุดนะทำแล้วไม่หยุดจะต้องทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ คุณป้าพวกที่มาเรียนรู้จากป้าแล้วก็ทำเป็นแล้วเนี่ยมีอาชีพแล้วส่วนใหญ่เขายังมารวมกลุ่มกันหรือว่าต่างคนต่างไปทำมาหากินกัน
เขาก็ไปทำเขาก็ไปทำกลุ่มสตรีที่อย่างตำบลบ้านใหม่เขาก็ไปทำซองขนองเขาก็ไปทำของเขา
อ่า อ๋อก็เรียกว่าทุกคนต่างออกไปตั้งตัวเองได้
พอบอกสูตรเขา ใช่ได้ได้ได้
อืม โอ้ยอย่างนี้ถือว่าก็ทุกวันนี้
ก็ยังพออยู่รอด
พออยู่รอดแล้ว
พออยู่รอดพออยู่รอด
นี่คือสิ่งที่ป้าพยายามที่จะผลักดันแต่เห็นว่าป้ายังมีจ็อบอื่นๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่ต้องทำเดี๋ยวใกล้เที่ยงไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกัน <laughs> เราไปเลี้ยงอาหารเด็กต่อ
ใช่ ดีขึ้น ใช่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  เดี๋ยวไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเลี้ยงอาหารเด็ก งานประจำงานประจำ
ค่ะไป
งานประจำงานประจำ
เจ๊เขาก็จะมาที่นี่เรื่อยๆเจ๊สมพูนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาช่วยแนะนำค่ะแล้วก็เขาก็ทำหลายๆอย่างอยู่กุนเชียงที่โด่งดัง
ค่ะ
เวลานี้ก็คือเจ๊สมพูนนี่แหละค่ะ
ทุกอย่างเขาก็จะเป็นไปหมดแทบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของในเรื่องการถนอมอาหารการทำอาหารที่เนี่ยเขาจะรู้ไปหมดอ่ะแล้วเขาก็จะสามารถสอนได้หมดทุกอย่างแล้วก็หาอุปกรณ์หาวัสดุอะไรมาเองในทั้งหมดโดยที่ว่าไม่ต้องมาว่าต้องจะไม่เคยถามว่ามีทุนให้ไหมมีอะไรให้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดทุกอย่างให้หมดคือจะรู้ไปหมดเลยนะก็ทำได้ทุกอย่าง